นี้เท่านั้นนะคะ นี้เท่านั้นนะคะ โดยที่จะมีแอดมินนะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่ง นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่ง นะคะ
เออ
เอ่อแอดมินเราจะรับสายตลอดเวลานะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ
ทำไมเสือมันปัดนี้ทำไมมันไม่เอียงไม่บานออกมาเพราะอะไร
อันนี้นะคะ
ดูดูให้หน่อยสิหางหางหางมันมันหุบอ่ะ ผืนเดียวกันเหรออ๋อโอเค
เชิญค่ะ
อย่ามัวแต่ถ่ายนะครับแล้วอันนี้ของใครครับ โอ้โหอันนี้อันนี้ภาษาบอลฟุตบอลบอกล้ำหน้า ต้องแจกใบเหลืองก่อนนะครับอ่า ครับ อ่าทุกท่านต้องตั้งกล้องนิ่งๆไว้นะครับแล้วไปเอาอาหารถูกต้องไหมฮะ นะครับอย่ามัวแต่เฝ้ากล้องนะครับเดี๋ยวไม่ได้กินนะ อ้าว ทำไมไม่ย่างให้ด้วย นะ บาร์บีคิวย่างให้หน่อย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เวลาทางทางฝั่งจัดก่อน อ่ะเอาเลยพี่เอาเลย
สวัสดีค่ะ
ไม่ออก เอาเอาหน้ากาก
ขออนุญาตบอกโปรโมชั่นแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปทานอาหารสำหรับ เอฟ ซี ที่ชมอยู่นะคะ กลัวว่าจะพลาดโอกาสนะคะ วันนี้คืนนี้เท่านั้นถึงตีห้านะคะสอง สองโปรนี้ที่เราโชว์อยู่นี้นะคะ ถ้าท่านใดสั่งภายในคืนนี้ถึงตีห้าจะมีวัตถุมงคลจากทนายสมเกียรติมอบให้ด้วยนะคะ สั่งเลยนะคะภายใน
นี่อ่า
คืนนี้ถึงตีห้ามีแค่ร้อยชิ้นเท่านั้นนะคะ ที่เป็นวัตถุมงคลนะคะ
ใช่ นะฮะ
ก็ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ แต่ว่าโปรของเรายังสั่งได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดสั่งภายในคืนนี้ถึงตีห้าจะได้วัตถุมงคลจากท่านทนายสมเกียรตินะคะ มีจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยชุดนะคะสำหรับวัตถุมงคลนะคะ แต่ถ้าวัตถุมงคลหมดแล้วก็โปรของเราก็ยังดำเนินต่อไปได้ค่ะ ขออนุญาตแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ อ่ะ นะ
เราเริ่มขนของของรางวัลมาแล้วนะคะเนี่ย
ตกลงจะ ตกลงจะกินหรือจะจะเฝ้ากล้อง เฝ้ากล้อง เวร
นุ่มนิ่มบอกเฝ้ากล้องเลย
เวรกรรมแล้ว
ไปแอบกินก่อนหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ไปแอบกินก่อนหรือเปล่าใครจะไปรู้กลัวแอบไปกินก่อนนะคะ
นะครับ นะฮะ ทิ้งทิ้งกล้องไว้ก่อนดีไหมครับ
จะได้ไปตักอาหาร
ไปเอาอาหารครับ
แล้วก็มา
จับวงของตัวเองครับเครื่องดื่มอาหารไปเลยครับไปเลยครับผมให้เวลา
ค่ะ ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามานั่งล้อมวงกัน
นะครับไปเลยครับรับอาหารเลยนะครับ
นะคะ
ถ้าท่านไปช้าหมูหันหมด
ค่ะไปเลยค่ะเราไม่ขโมยกล้องนะคะ
ปลาส้ม ลาบไก่งวง นะครับ นะไปเลยนะครับไปเอาอาหารก่อนนะครับเสร็จแล้วกลับมานั่งที่เสื่อครับ รับอาหารกลับมานั่งที่เสื่อครับนะครับ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่านะครับ
เราจะมีเจ้าหน้าที่ตักอาหารไว้ให้นะคะเพียงแค่ไปหยิบเท่านั้นนะคะ
อ่านี่มาเหนือ มาเหนือชั้นเห็นไหมครับ
เพียงแค่ไปหยิบเท่านั้นนะคะ
คนมาเหนือชั้น อ่ามาเหนือชั้น offside offside แต่แต่ไม่ผิดกติกา เพราะมันไม่เกะกะ ไม่ผิดกติกาเพราะไม่เกะกะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเล่นกิจกรรมต้องเอาออก
เอาเหรอครับ
เพราะเดี๋ยวแบบ แย่งกันมาเอาตังค์ไงทีเนี้ย
นะครับเชิญ เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้ามาในงานเลยนะครับ เข้ามาเลยนะอย่ารอช้า
กินหมูหันกินหมูหัน
เออเดี๋ยวมันจะมืดเร็ว ท่านจะทานอะไรฝากดูแลเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับดำ เพื่อดูแลเจ้าหน้าที่ด้วยนะ ต้องเผื่อเอาอสมอพปลอะไรด้วยนะ นะครับ
นั่งจับจองได้เลยนะคะ
พอดีคุณแม่มาพอดีเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกท่านมานั่งก่อนเอาอาหารแล้วมานั่งก่อน เดี๋ยวเราจะมีการขอบพระคุณคุณแม่และท่านอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะครับเดี๋ยวนะ อ่าเอารับอาหารกันอย่างเรียบร้อยนะครับ
เอาปลาเผาไหม
นะครับหยิบ เท่าที่ท่านทานได้มาวางที่วงนะครับ แล้วก็ลงมานั่ง
ไม่หมดแน่นอนค่ะทนายวันนี้อาหารเพียบ
อ่ะ ผมผมว่าหมดนะ นะครับผมว่าหมดเยอะครับ
เยอะค่ะคำว่าไม่หมดของเราคือว่ามานั่งก่อนเอาที่พอดีแล้วเดี๋ยว
อ่า อย่าอย่า